าวราศีธนูราศีสุดท้ายของเดือนนี้โอ้โหได้ไพ่สนุกสนาน
ครับ ลันล้าเดินทางอืม
มีความสุขมิตรภาพใหม่ๆนะ
โอ้ครับผม
เพราะฉะนั้นเดือนนี้ชัดเจนค่ะชาวราศีธนูคุณจะเจอมิตรใหม่มีมิตรภาพดีๆเข้ามาในชีวิต
โอ้ ครับ
ไม่ว่าจะตัวคุณเองหยิบยื่นโอกาสดีๆหยิบยื่นมิตรภาพดีๆคุณก็จะได้รับสิ่งตอบรับดีๆกลับคืนมานะ
อื มครับ
เพราะฉะนั้นเดือนนี้ชาวราศีธนูก็มีความสุขหลั่นล้าเป็นเดือนที่ตัวคุณเองก็ชอบออกเดินทางมีการท่องเที่ยวมีการผจญภัยอยากจะไป
อืม อืม
ซื้อรถอยากจะเกี่ยวพันกับการเดินทางไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไกลและใกล้
อืม อ๋อ
ต่างๆเกิดขึ้น
อาจจะมีโชคกับยวดยานพาหนะ
อ่าหรือจะมีโชคกับยวดยานพาหนะ
เอ่อปิดงวดรถได้
อ่าซื้อรถได้หรืออยากจะซื้อรถอยากจะอะไรต่างๆมันเหมือนมีข่าวดีเกิดขึ้นนะ
อะไรประมาณนี้นะครับ อืม อืมครับผม
ถ้าเป็นในเรื่องของงานชัดเจนค่ะคุณก็จะอยู่ในลายล้อมมิตรภาพที่มีความสุขทำงานแล้วมีความสุขเจอมิตรดีๆเพื่อนร่วมงานที่ดีนะคะแต่คุณก็อาจจะยังไม่ยุติในเรื่องของการอยากก้าวหน้านะ
อืม ครับ อืม อืม
ในเรื่องของหน้าที่การงานก็ยังวางแผนอยากจะก้าวหน้าเกิดขึ้น
ครับ
ก็วางแผนความยิ่งใหญ่เติบโตแต่ว่าตัวคุณเองก็จะมีเพื่อนร่วมงานที่ดีคอยเป็นแรงผลักดันที่ดี
ครับ
ถ้าเป็นในเรื่องของการเรียนการศึกษาก็ถือว่าผล การเรียนการสอบการสอนอะไรต่างๆออกมาดีทำให้คุณรู้สึกมีความสุขไม่ทุกข์ใจนะคะแล้วก็จะมีเพื่อนดีๆคอย
อืม
support ตัวคุณด้วยสำหรับชาว
อืม
ราศีธนู
โอ้ครับผม
นะแล้วก็จะมีโอกาสดีๆในเรื่องของเส้นทางในหลายเส้นทางเกี่ยวกับการเรียนการศึกษาในอนาคต ต่อไปเนาะ
อ๋อมีกิจกรรมมีอะไรเงี้ยเนาะในเรื่องการเรียนอืม
ใช่ใช่ใช่ค่ะถ้าเป็นเรื่องของการเงินค่ะก็มีกินมีใช้มีความสุขแหละเดือนนี้ถือว่าไม่ติดขัดนะการเงินรายได้การทำงานต่างๆยัง
ครับ อืม
เขาเรียกว่ายังเข้ามาเรื่อยๆทำให้ชาวราศีธนูยังสามารถบริหารจัดการในเรื่องของการเงินได้
อืม ได้อะไรใหม่ๆอืม
ใช่แล้วก็อาจจะวางแผนเรื่องของการเก็บเงินเพื่อที่จะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของพาหนะต่างๆวางแผนที่ดีหรืออนาคตอยากจะเก็บเงินซื้อรถได้รถใหม่หรือจะปิดงวดรถหรืออาจจะวางแผนเกี่ยวกับ
อืม อืม อืม
การเงินเกี่ยวกับการเดินทางไกลอยากจะเดินทางไปท่องเที่ยวเดินทางไปต่างจังหวัดนะคะต้องเซฟในเรื่องของตัวเงินเกิดขึ้น
อืม อืม ซื้อรองเท้าใหม่ก็ได้นะ
ซื้อรองเท้าใหม่ก็ได้นะเดินเออเพราะว่ามีเรื่องของที่ประจรรองเท้าเนาะอาจารย์โอมเนาะ
ราศีธนู รองเท้าใหม่
ใช่
ประมาณนี้
แต่ยังไงก็ตามแต่นะชาวราศีธนูนี่คือความโชคดีอย่างหนึ่งคือมีสิ่งแวดล้อม support ในเรื่องของการเงิน
โอ้
อ่าถ้าตัวคุณเองอาจจะขาดตกบกพร่องอยู่อาจจะมีคนรักมีคนใกล้ชิดขอความช่วยเหลือใครๆก็หยิบยื่นให้
ดูหนังฟังเพลงก็ได้นะ
ดูหนังฟังเพลง
เพราะราศีธนูนี่ช่วงนี้
บันเทิงเริงรมย์
บันเทิงอาจจะไปดูคอนเสิร์ต ไป
อืม
ดูหนังฟังเพลงดูคอนเสิร์ตงานเลี้ยงปาร์ตี้อืมได้
อืม ถ้าเป็นเรื่องของความรักก็ถือว่าดีค่ะมีความสุขใครที่เป็นโสดอยู่ก็จะได้เจอคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตทำให้คุณรู้สึก
อืม
มีความสุขตื่นเต้น
อ่า
นะมีคนดีๆเข้ามามีความรู้มีการศึกษามีหน้าที่การงานดีมาด้วย
กระชุ่มกระชวยอืม
ใช่มาแบบในทิศทางที่ดีเป็นมิตรภาพที่ดีตรงสเปคตรงปกเข้ามานะ
ครับ โอ้
ใช่ถ้าใครที่มีคู่อยู่แล้วก็มีเกณฑ์วางแผนการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขร่วมกันกับคนรักนั่นเอง
ไปท่องเที่ยวไปกินดื่มไปดูหนังฟังเพลงด้วยกันอ่าเป็นเรื่องดีนะครับ
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ